แมวส้มตัวอ้วนกำลังถือตะกร้า เดินออกมาจากบ้าน มันเหลียวมองไปรอบๆ เหมือนกำลังมองหาอะไร แมวส้มเดินเข้าไปในสวนครัวเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยพริกสีแดงสดห้อยระย้าเต็มไปหมด แมวส้มเด็ดพริกใส่ลงในตะกร้า มันดูมีความสุขกับการเก็บพริกมาก แมวส้มกลับมาที่ครัวเล็กๆ ในบ้าน มันวางตะกร้าพริกไว้บนโต๊ะไม้เก่าๆ แมวส้มจัดเตรียมวัตถุดิบอย่างคล่องแคล่ว แมวส้มเริ่มลงมือตำน้ำพริกอย่างจริงจัง มันใช้สากไม้ตำส่วนผสมต่างๆ ในครกหิน เสียงโขกดังป๊อกแป๊กไปทั่วครัว กลิ่นหอมฉุนของน้ำพริกค่อยๆโชยออกมา แมวส้มใช้ช้อนไม้เล็กๆ ตักน้ำพริก น้ำพริกดูน่ารับประทานมาก มันยกถ้วยขึ้นมาด้วยความพึงพอใจ เพื่อนแมวส้มกำลังนั่งรออยู่รอบโต๊ะ พวกมันทั้งสามตัวต่างรุมตักน้ำพริกกินกันอย่างอร็ดอร่อย ด้วยความสุข บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและมิตรภาพ ใบหน้าแต่ละตัวเต็มไปด้วยความสุขและความอิ่มหนำสำราญ